สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเสี่ยบอยของเราซิ่งดินด่วนเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็พามาดู จันชูลูกอีสานครับ มาทำงานชั่วโมงกับเจ้าสมพงษ์ครับ นี่ สายไฟได้จาน ทำงานชั่วโมงเสร็จก็จะไป ย้ายไปบ้านถนนนะครับ ไปแล้วครับผม เหมือนโซ่มันหย่อนข้างหนึ่งเลยพี่ <coughs> เหมือนโซ่มันหย่อนข้างหนึ่งเนี่ย นอนฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันโซ่มันหย่อนเนาะ เนี่ยฝั่งเนี้ยนะ ฮึบฮึบฮึบ เบาเบาจานเบาฮึบฮึบฮึบ มันนิ่มจริงๆครับคันนี้นี่ผมชอบมากเลยครับ ระบบนี่โอ้โหยอมรับจริงๆครับระบบเขาดีจริงๆครับคันนี้เนี่ย ดูตัวเดินแรงไม่แรงครับดูเดินขึ้นครับไม่ต้อง เอามือ เกาะขึ้นนะครับเดินขึ้นเลยครับสบายๆเลยชันๆ โอ้เดินหอบดึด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  เกียร์ไปถึงนู่นเลยป่ะพี่ ถึงนู่นเลยป่ะ เฮ้ย
ตอนนั้นขุดวางท่อ
โอ้เกียร์ไปแล้ว ขุดตรงนู้นขุด
วาง
วางท่อ
เกียร์แค่แต่นี่ไป
อ๋อ
นี่ยามเช้าครับสวัสดียามเช้า สวัสดีโชว์ยามเช้า ยามโชว์
เป็นยังไงครับอาจารย์เราเมื่อคืนเนี่ย <coughs> เป็นอาการยังไงครับ
ตึงนิดนึง
ตึงๆนิดนึง เมื่อคืนนี่หมดไป3เลยใช่ไหมครับเมื่อคืนนี่3ไหมครับ
น่าจะ
โอ้ กลายเป็นจากเหล่าน้อยวอลโว่กลายเป็นเหล่าน้อย120เลยครับทีนี้ กลับไปถึงบ้านนอนหลับสบายเลยไหม
ครับ
หลับสบายแบบตื่นเช้ามาเนี่ยแบบตึงๆหัวเลยไหม ปกตินี่แค่ เราน้อย80นี่ก็ตึงๆแล้วครับกำลังกินข้าวอร่อยแล้วเจอเราน้อย120ทีนี้ไปเซเลยครับผม หนักหัวมากเลยวะ ฮะ
ไม่หนักเลย
ทำงานได้สบายสบาย เมื่อคืนจัดหนักไปหน่อยเนาะ เอาซะแบบ มันสุดๆแล้วเนาะตึงแล้วเนาะ
ครับ
เซแล้วแบบถ้ารถก็แบบแบกน้ำหนักเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
<laughs> เซเมาเกินแบกน้ำหนักเต็มที่แล้ว
อะไร
ผมปวดหัวพี่ตื่นเช้ามาตึงหนักหัวเลยเขาบอก
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้มาขึ้นหมดไปเท่าไหร่
หมดไปเหลาน้อย120เนาะสามนะพี่
สามเลยนะ
ครับสามก็เหลาน้อย 120ไง
อ๋อกินกับใครเหรอ
<laughs> ต่อทงอ่ะ
ต้อง
<laughs>
ตอนนี้เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไง
เมื่อคืนเขาได้เพื่อนได้พี่เมื่อคืนอ่ะ
ใช่ไหม
เพื่อนตา ด้วยเพื่อนสาวด้วยเพื่อนสาวเขา
ใครเพื่อนสาว
<laughs> จะแก้หน่อย <laughs> นั่งดีๆเพื่อนสาว
<laughs>
<laughs> โอ้ยจานเราดิหลุดเลยเมื่อคืนอ่ะ
คืนจำได้ไหมว่าเอ่ยปากว่าอะไรบ้าง
เออ
เมื่อคืน
ไม่ได้อะไม่ได้อะไรเลยจำไม่ได้เลย
จำได้ไหม เอ๊ะเมื่อคืนสารภาพมาว่ายังไงจำได้ไหม
<laughs>
ฮะ เมื่อคืนอ่ะ <laughs> เมื่อคืนเขาถามสัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างเมื่อคืน
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
สัมภาษณ์ว่าชอบผู้สาว
นี่เกือบเสร็จแล้วครับ เร็วมากครับผม เกือบได้ครึ่งแล้วครับ รถคันนี้เนี่ยผมชอบสุดๆเลยครับระบบเต็ม ทำงานนี่ปิดฝากระโปรงทำงานทั้งวันนี่อยู่แบบนี้นะครับ ไม่มีร้อนไม่มีอะไร เสียงเครื่องนิ่มเลยครับ นิ่มมากเลยครับ เสียงกุ้งกีเสียงอะไรเนี่ยไม่ได้ยินเลยคันนี้ เจ้าสมพงษ์นี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเสี่ยบอยกับเราสิ่งดินด่วนนะครับ สวัสดีครับ